สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับ บางบัวทองไทรน้อยนะครับ พบกันสัปดาห์ละหนึ่งคลิปเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นคลิปที่มาง่ายๆนะครับ คือพอดีว่ามีลูกค้ามาซื้อบูชคันเกียร์ของ Isuzu นะครับ ที่ร้านเนี่ยก็จะขายเป็นตัวนี้ Isuzu ที เอฟ อาร์ D-Max D-Max Common Rail อะไรพวกนี้มันก็จะใช้ตัวเดียวกันหมด ทีนี้ลูกค้ามาซื้อของ D-Max หนึ่งจุดเก้า ผมบอกว่าผมไม่มั่นใจว่าเหมือนกันหรือเปล่า ทีนี้ลูกค้าบางคนบอกเหมือนกัน บางคนบอกว่าไม่เหมือนกัน บางคนบอกใส่กันได้ บางคนบอกใส่กันไม่ได้ ผมก็เลยสั่งตัวนี้ นี่ทั้งห่อเลยนะครับ ที่เป็นของ D-Max หนึ่งจุดเก้า เดี๋ยวจะมาแกะแล้วจะวัดให้ดูนะครับว่าไอ้สองตัวนี้มันเหมือนกันไหม มันใช้ด้วยกันได้ไหมนะครับ มันแตกต่างกันยังไง อันนี้ยังไม่ได้แกะเลย ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ฝากกลับมาแล้วพอดีไปขายของมานะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการอะไหล่รถยนต์นะครับ ไม่ว่าเป็นระบบช่วงล่างนะครับ เครื่องยนต์ผ้าเบรก แผ่นคลัตช์จานเบรก ลูกหมากช่วงล่างต่างๆนะครับ น้ำมันเครื่องไส้กรองนะครับ หรืออย่างเมื่อกี้ที่ขายไปก็เป็นตัวปั่น power ตัวนั้นก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับ ร้านอยู่ถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับ เลยห้างแมคโครเข้ามาสามกิโลนะครับ หรือเอาง่ายๆเราวิ่งจากถนนกาญจนาที่จะมุ่งหน้าไปอำเภอไทรน้อยนะครับ ถ้าท่านใดที่เคยไปอำเภอไทรน้อย เลี้ยวซ้ายเข้ามาสามกิ สามกิโลร้านจะอยู่ซ้ายมือเลย ร้านจะอยู่ปากซอยแสงทองหนึ่งนะครับ ก่อนถึงตึกการไฟฟ้าบางบัวทองสักสองร้อยเมตร ซอยแสงทองหนึ่งหรือบางคนเรียกซอยทอฝัน บางคนเรียกซอยโหหลายชื่อมาก ซอยพรบอะไรเงี้ย มันจะเป็นซอยที่ทะลุไปถนนบ้านกล้วยได้นะครับ ผมอยู่ละอ่าก่อนที่จะเลี้ยวเข้าซอย ตึกตรงมุมก่อนเลี้ยวเข้าซอยนะครับ เข้ามาก็สนใจก็แวะเข้ามาดูสินค้าตัวจริงได้ หรือท่านใดจะโทรมาสอบถามนะครับ ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ โทรมาสอบถามราคาสินค้าสอบถามอะไรก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง หรือ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เมมเบอร์ได้เลยแล้วไลน์มันจะขึ้นนะครับ หรือท่านใดจะสั่งสินค้าของเรานะครับในช่องทางออนไลน์ในช่องทาง Shopee TikTok นะครับ search คำว่าชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์ได้เลย หรือใครจะติดตามทางช่องทางเพจนะครับของ Facebook นะครับก็ search คำว่าชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์ได้เลยครับ มันจะขึ้นมาก็ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางกดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆช่องทางด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาวัดขนาดเข้าเรื่องของเรากัน ตัวนี้เป็นบูชอ่าบูชคันเกียร์มันจะมีตัวนอกตัวใหญ่บางคนจะเรียกว่าอ่าอันนี้แบบแป๊บแป๊บแป๊บผมแกะให้ดูเลยดีกว่า บูชคันเกียร์เนี่ยของของรถกระบะมันจะเป็นทรงนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันจะเป็นแกนแทงลงไปในคันในเกียร์เลย มันจะไม่เหมือนของรถเก๋งที่เป็นใช้สายเกียร์นะครับ บูชมันเลยมีหน้าตาใหญ่ๆแบบนี้ อันนี้เป็นของ D-Max นะครับ ตัว ที เอฟ อาร์ D-Max นะครับ ที่ผมขายอยู่ประจำก็คือ ที เอฟ อาร์ D-Max D-Max Common Rail นะครับ ก่อนที่เป็น หนึ่งจุดเก้า Blue Power ทีนี้บางคนบอกว่าเหมือนกับ หนึ่งจุดเก้า ใช้กับ หนึ่งจุดเก้า ได้ใช้กับตัวนั้นตัวนี้ได้ เดี๋ยวลองมาวัดกัน นี่นะครับ ตัวนี้ผมวางไว้ตรงนี้ก่อน เออผมเอาอะไรมาจุดไว้หน่อย มันจะได้ไม่ไม่ปนกัน ที่จุดนี้คือตัว ที เอฟ อาร์ อ่า ที เอฟ อาร์ จุดไว้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่นะครับ ผมก็เลยสั่งมาของ หนึ่งจุดเก้า เดี๋ยวให้ดูที่ห่อมัน ห่อมันเขียนมาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยว่า หนึ่งจุดเก้า Blue Power แบบนี้ ลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดไปพร้อมๆกันเลยว่ามันต่างกันยังไงนี่ครับ อันนี้เป็นของลักษณะโดยรวมมองรวมๆคล้ายๆกัน แต่ก็เจอข้อต่างแล้วล่ะ มันไม่เหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าใช้กันได้หรือเปล่านะครับ อ่าลองมาที่ตัวเล็กตรงปลายก่อน ตัวเล็กตรงปลายฝั่งนี้นะครับ เป็นของ หนึ่งจุดเก้า นะ ฝั่งนี้เป็นของ D-Max ทั่วๆไป ที เอฟ อาร์ นะครับ ผมดูขนาดความโตก่อน ความโตนอกเท่ากัน มีร่องๆของ หนึ่งจุดเก้า จะมีร่องๆแบบเนี้ย มีขีดๆแบบนี้ สามขีดเนี่ย เนี่ยนะครับ มีสามขีดตรงนี้ เนี่ยฮะ มันจะมีขีด แต่ถ้าของ D-Max มันจะไม่มีขีด D-Max ที เอฟ อาร์ เนี่ย มันจะไม่มี มันจะเป็นบูทเรียบๆไปเลย เดี๋ยวผมขอ ขออนุญาตวัดรูในแป๊บหนึ่ง สิบสอง รูใน สิบสอง มิล ของ หนึ่งจุดเก้า จะอยู่ประมาณ สิบสอง มิล รูในนะครับ ฝั่ง ฝั่งใหญ่นะ สิบสอง มิล ส่วนของ ที เอฟ อาร์ ทั่วไปจะอยู่ประมาณ สิบสาม มิล นะครับ จะอยู่ สิบสาม มิล ส่วนฝั่งรูเล็ก เก้า มิล ของ ที เอฟ อาร์ ของ หนึ่งจุดเก้า จะอยู่ประมาณ แปด มิล หนึ่งจุดเก้า จะเล็กกว่านะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า เล็กกว่า แต่ตัวนอกอะเท่ากันนะครับ แต่รูในไม่เท่า ตัวนี้ สิบแปด อ่ะ ตัวนอกใกล้เคียงกันครับ ความสูง สิบสอง มิล ความสูงก็ใกล้เคียงกัน ความสูงตรงนี้นะครับ ใกล้เคียงกัน แต่ตัว ตัว ที เอฟ อาร์ เนี่ย ที เอฟ อาร์ หรือ D-Max ตัวเก่าเนี่ยนะครับ ตัว Common Rail ก่อนที่เป็น หนึ่งจุดเก้า เนี่ยนะครับ เหมือนจะสูงกว่าหน่อย เอาง่ายๆว่าบูทปลายนะ อันนี้คือบูทปลาย บูทปลายคันเกียร์นะครับ ของตัวเก่าของ D-Max Common Rail ก่อนที่เป็น หนึ่งจุดเก้า ของ ที เอฟ อาร์ เนี่ยจะใหญ่กว่าตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ อันนี้ใหญ่กว่า หนึ่งจุดเก้า แล้วก็มีขีดๆแบบนี้ เนี่ยตัว หนึ่งจุดเก้า จะมีสาม สามร่องแบบนี้เนี่ยกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะอันนี้เป็นกล้องมือถือนะครับพอดีไม่ได้ตั้งกล้องใหญ่วันนี้ นี่นะครับ อ่ะแต่ผมพูดก่อนใส่กันได้หรือใส่กันไม่ได้อันนี้ผมไม่ทราบนะครับผมมาให้ดูเฉยๆว่ามันต่างกันหรือเหมือนกันตรงไหนเฉยๆนะ อ่าตัวต่อมา มาดูตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่ต่างกันเห็นได้ชัดเลย ตัวนี้เป็นของ D-Max ที เอฟ อาร์ นะครับตัวตัวที่ไม่ใช่ หนึ่งจุดเก้า นะตัวนี้คือตัว หนึ่งจุดเก้า ความสูงต่างกันแน่นอนนี่เห็นเห็นเลย สูงต่ำไม่เท่ากันแล้วก็ หนึ่งจุดเก้า จะมีขีดมีร่องตรงนี้เนี่ยมีร่องมีร่องตรงนี้ นี่นะครับมีร่อง ความใหญ่ ความใหญ่ผมว่าใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตวัดขนาดเลย รูฝั่งนี้จะอยู่ที่ยี่สิบหกมิล ใกล้เคียงครับยี่สิบหกเท่ากันยี่สิบหกมิลเท่ากันความกว้างด้านนี้ ห้าสิบ เท่ากัน ความสูง สามสิบสอง ความสูงไม่เท่าเอาง่ายๆเลยความสูงไม่เท่านะครับที่ไม่อ่ะที่ไม่เหมือนกันก็คือความสูง แล้วก็ไอ้ขีดขีดแบบนี้ของร่องตรงนี้นะครับของ ที เอฟ อาร์ หรือของ D-Max ที่ไม่ใช่ หนึ่งจุดเก้า จะมีแค่ข้างละหนึ่งขีดหนึ่งร่องเท่านั้น นี่หนึ่งร่องนี้ แล้วก็หนึ่งร่องฝั่งนี้แต่ถ้าเป็นของ หนึ่งจุดเก้า นะครับเนี่ยจะมีหนึ่งขีดสองขีดนี่จะมีสอง หนึ่งร่องนี่สองร่องนะครับ <coughs> อาจจะเรียกขีดเรียกร่องก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็รูใน ของ D-Max จะเล็กกว่า หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้า ตรงนี้ใหญ่กว่า ตัวนี้ของ D-Max ตรงนี้เล็กกว่านะครับ <coughs> วงนี้เล็กกว่าส่วนความกว้างตรงนี้เท่ากัน เนี่ยตรงนี้กว้างเท่ากันนะครับห้าสิบเท่ากัน นะครับความสูงอะไม่เท่านั้นแน่นอนความสูงต่างกัน นี่ครับอันนี้เป็นของ บูชคันเกียร์นะเป็นบูชตัวใหญ่ที่มันจะมีลูกกลมๆอยู่ในนี้แล้วเราเวลาที่เราโยกคันเกียร์มันก็จะเกียร์จะโยกอยู่ในนี้นะครับเนี่ยแล้วตรงปลายบูชปลายมันจะอยู่ข้างล่างแบบนี้ นี่ครับอันนี้คือของ หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้ของ D-Max ทั่วๆไป ที เอฟ อาร์ ทั่วๆไปนะครับไม่เหมือนกันนะ ผมดูจากหน้าตามันไงมันก็ไม่เหมือนกัน แต่ใส่กันได้หรือใส่กันไม่ได้ อันนี้ผมไม่ทราบ บางคนบอกใส่กันได้ บางคนบอกใส่กันไม่ได้ อันนี้ต้องแล้วแต่ช่างแล้วแต่เพื่อนๆ หรือเจ้าของรถแต่ละท่านที่จะเลือกไปใส่นะครับ แต่ผมจะขายอะไรคือตรงรุ่น ถ้าท่านมาบอก หนึ่งจุดเก้า ผมก็จัด หนึ่งจุดเก้า ไปให้ แต่ถ้าท่านมาบอก ที เอฟ อาร์ หรือ D-Max Common Rail ที่ไม่ใช่ หนึ่งจุดเก้า ผมก็จะเอาตัวนี้ไปให้นะครับ ผมคือขายตามหน้าห่อมัน เพราะหน้าห่อมันก็จะระบุมาแบบนั้น แต่ถ้าท่านใดบอกว่ามันใช้กันได้ หรือมันไม่เหมือนกัน เหมือนกัน อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆ เพราะผมยังไม่เคย อ่า มีรถที่เป็น หนึ่งจุดเก้า แล้วเอามารื้อลองให้ดูนะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นบูชคันเกียร์ชุดนี้นะครับ หรืออะไหล่รถยนต์ทั่วๆไปนะครับ ยกเว้นอะไหล่ตัวถังอะไหล่บอดี้นะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ก็เช่นกันนะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เมมเบอร์ได้เลยนะครับ ไลน์มันจะขึ้น แล้วก็สำหรับช่องทางในการติดต่อช่องทางอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Shopee Facebook อะไรพวกนี้นะครับ ก็ติดต่อได้ทุกทุกช่องทาง search คำว่าชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับ มันจะขึ้น แล้วก็ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดอะไรพวกนี้ให้กับทางร้านด้วยนะครับ แล้วเราจะได้ทำคลิปดีๆมาให้ทุกๆอาทิตย์นะครับ สำหรับท่านใดจะสั่งสินค้าก็อย่าลืมนะครับ สั่งออนไลน์ก็ Shopee ก็มี TikTok ก็มี ก็ไป search คำว่าชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์ได้เลยนะครับ อะไหล่ในนั้นก็มีอยู่หลายอย่างนะครับ Shopee มีอยู่น่าจะ สองพัน กว่ารายการนะครับ มีอยู่สองช่องด้วยกัน มีอยู่สองเขาเรียกอะไรนะ สองร้านใน Shopee ด้วยกัน ก็ลองเข้าไปดูสินค้าดูได้นะครับ สนใจก็กดสั่งได้เลย หรือท่านใดที่จะมาหน้าร้านก็ยินดีครับ ร้านอยู่ถนนบางกรวยไทรน้อย ย้ำอีกครั้งหนึ่ง เลี้ยวซ้ายจากถนนกาญจนา มุ่งหน้าอำเภอไทรน้อยนะครับ ร้านอยู่ซ้ายมือนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้ววิ่งตรงมาสามกิโล ร้านอยู่ซ้ายมือ ปากซอยแสงทองหนึ่ง ก่อนที่จะเลี้ยวเข้าซอยนะ จะมีอาคารพาณิชย์ มีตึกอยู่หนึ่งตึกนะครับ ก็ร้านอยู่ที่ตึกนั้นเลยนะครับ ติดถนนป้ายหน้าร้านชัดเจน เดี๋ยวให้ขึ้นรูปป้ายร้านให้ดูนะครับ ป้ายใหญ่ๆเลยนะครับ ก่อนที่จะเลี้ยวเข้าซอยแสงทองหนึ่ง บางคนเรียกซอยทอฝัน บางคนเรียกซอยสุเหร่ากลาง บางคนเรียกซอยพรบ แล้วแต่เลยครับ ก็อยู่ซอยตรงนี้ เอาง่ายๆว่าซอยที่มันลัดออกไปถนนบ้านกล้วยได้นะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ฝากไว้ด้วยครับกับร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ